เอาสไปดีพี่น้องสไปดีสิไิพูดเนี่ยอาวิบีดีใจได้บีพี่น้องได้เหมือนวิบีพูดใจได้เนาะเว้นคอเทเบิดนี่อันนั้นทีเอสจีตุนสากเครื่องพี่น้องพี่น้องขอบคุณเป็นไงตีขอบคุณแบบใจร้ายเด้อพี่น้องเฮ้นถูกแต่ว่าวิบีเห็นเห็นถูกเสือก่อนเนี่ยน้องถึงบอก ใจี่นุ่นในลาย้อใจเดจะคะแนนแต่ว่าพี่วันได้สื้อเรื่องนอกคอโดเนาะนพ่พอที่วัตถงสื้อว่าพ่นุ่นฟามาหแล้วก็วัตองสื่อเลยสุดอพ่นุ่นฟ้ามาห้เนาะนิดหน่อยเล

นี่าอุ่นว่นะดีใจสิใตอไม่ได้สุดใหม่ๆหม่เนาะพี่นุ่นบอกว่าบางบางสุดกันย่งบนท่านไดนใส่สับพี่น้องเอ้ยดีใจอันนี้อ้สุดกงเด้อื น่าฝากบ้าไม่ห่อยเลยเกิดนอกเพ่นที่ห้ามปด้สื่อเครื่องเลย่อ่าะประหยัดไายใส่ไปรายเติมแด้กูบกไบบไรอเลไหมผูเป็นเทไรสูตรเนาะเป็นสาวทามสืเกิดใหม่ดสูตของอ่าน้องอีซังไหนเนาะลืมทามสื่อก็ลืมนะ สุดของอลูกพี่นนท์ต่ว่าน้องน้องค่ะเป็นผู้ชายผู้ชายแล้วผู้ชายคุณนี้หนุ่มได้หนุ่มก็ได้นาะเออเด็กหน่อยฮะเขาเปรอะอันนี้ดอกเด็กหน่อยแรกเกิดมันจะสุดงามๆเนาะมันึ่งสดใสามสุดสาเวดแล้วอันนี้เนี่ใช่ใช่มันทันเด้อพี่น้องเออถ้าอ้วนสบายดีปลาลูกในที่ถ้าอ้วนเสื้อน้องงามบ่ เสื้อนองได้นี่สุดนองงามบ่สุดนองงามบ่ยใช่ไปเอามากนี่ตุ๊กี้ให้นน้อยถือมาให้อยูย่บนโคกนี่นะะบบต้องตัวนี้จะันจะสุดงามๆข่บบา,าวนุ่ง้นวัดจะในดุกไงก่อนนออะนแลกเกือด้วย่ะ่ะุดันดที่มาแลกเกือแล้วเขประเสุดงามแบบว่าสุดงาม,งาม ผู้ใหญ่คือบ่มีสุดงามแบบนี้เนาะดูอันแรกเกิดอีนนี้เดือดเเด้อนี่เด้อปลุกใส่ใส่ดีดไปเลยสื่อเสือเดือดแสนแตนนะดีเนาะอันนี้ก็อันเด้อดไปเลยสื่ออันนี้เนาะโบมาซีบสูบรกุ้ป้ามาขายออกมาบักได้ร้ายหนึ่งพี่น้องมันสุดรเนยนหน่อยเนีนหอยเนนหอยดิเออมันเสือเด็กน้อยดิ ประเดี๋ยวเราเสิ่อสีประเดี๋ยวดี๋ยเ่มปอดี๋ะเนาะระเดี๋ยวะดี๋เนาะสุดมาแต่ไทยไม่ได้คล้องดีๆนะเศ้าเพ่นแรงเปลี่ยนเศร้าเพ่นแรงเฮ้ยสวยชวย พี่นุ่นฝากมาให้เนาะพี่นุ่นที่เคยพาข่อยไปเที่ยวอันนั้เนาะพี่นุ่นแมนเคยพาข่อยคู่จอยไปเที่ยวอี่ไหนอะคอ่าหาดน้ำใสพี่นุ่นพี่กระแตเด้พี่นุ่นพี่แตพาไปเที่ยวบอมซื้อดุก็บอกว่าแมนบ่หูกันไม่ใช่ตงนี่ ก็บอกันมีหดอนาซบมือเนาะมีหดทุ้งมืออะไรกัทุ้งอันนี้พี่น้องเรแลถามว่าครเบิร์ดเปขนรนาะต้องเข่าเงินเาทุ่งมือทุ่งข่านี่ครูเบิร์ดพี่น้องเลยมีอีก ที่เอ็ซีซดสฟ้าผอหายกันนึ่แม่น้อบอเอกซ์ดอกบาจะสืดอันเนี้ด็เกิดีดเนาะอืมมันได้ลายเนาะบอเนาะพิซซาสามสิบสุดอัวซาสามสิบสุดบ้านหาสิบเสีน่องงี้ยหเสียน้องงา้บอ่ามงีเออถ้าน้องออกมาจะสิหักน้องอยู่บ่หักน้องอยู่บ่หักอ่ะอ ส่งพี่ตัวนี้ส่งบอส่งเบอร์บอมาาจะซือโดยดูเล่นไม่ป๊อกมี่อีอเล่นไมป๊อกมี่พี่น้องหลังจากแก้เตื่นเต้ตนเต้น้อยกว่าแค่ไมาอุ้ยยังไ หลังจากที่บ๊อบบี้แก้ของฝากจากพี่นุ่นลแล้วเขาจะสีพัดพักพัดคณะพ่อไปแต่านเนี่เขาสิพัดไวแต่ก็สิไปพาลุงไปคันลุงเราว่าัเนอยากกะสีพัดไวแ้วกะมา,าจ,จะสิกินฮะนะอย่านมาไปผุดแล้วมันกินมอ่มอขอบคุณพีน่นุ่นในร้ายเดอ้อขอบคุณพ,ณพี่นุ่นเนาะเราถักมากมื่อมื่อแล้วหร้อป่ บ่บบีมีเสือแล้วบอบ่าบีได้เสือเดี๋ยวบอขอบอกท่านหน่อยมีแล้วกเหรอเดี๋ยวพี่ฝากให้แล้วก็เอากระดาษหนึ่งพี่น้องถายรูปแม่เราอย่ามั้งล้วคือสีเมื่อยเลยเมือบอนบ้านเกิดน้องมีหวานเนื้อบอไม่นบ้านเกิดเพื่อบ้านที่สิบเจ็ดเขาจะบ้นเกิดกอนแ้งบานเกิดก่อนเนื้อพี่น้องเนื้อเพราะว่าพ่อกับแม่เพื่มา้านกรุงเทพนเนาะ กับมือวันเช้าได้จัดก่อนหนาทอดไ่แต่ก็ถไปงานวันเกิดมาเมื่อวานหลังหน้าจะสิไปเข่ากระพ้ด้วยอยบงร่อยละมันมีวอบบีใช่ไหมนีว่บปีผ้าตรงไทยแปลนเนี่ยแดงมะนี่ยกแดงกรได้เราคืกินเข้าปาดเข่าดูนะทดเข่ากระเพาะสนามมูซง้อย มัน,นเศร้าต้องกลับเลยเมื่ออื่นสิไปยงไงคะมาแดงแมืงอหื่นทูเดียวปปสิไปทูเดียวแล้วพี่น้อง,งอเลยจะก,ก,กินเห็ดจากแล้วก็บจะกินจะกินเผาเสาะมาปลาดอกอเาราจะไปยงไงทำมาแดงผักเมื่อกรุงเทพยเออมุ้ยเขาผักกงเทียมอ่ะมุ้ยทอดดินแล้วตอนแรกก็บไปทอดดินเอามาเบิยเมื่อก็อนไปทอดด้วยได้ปลายหกแฉกมาเนาะพี่น้องเพราะว่าสิไม่แฉกเท่าไหรแคร์พิเศษมากทุกคนเกจากให้ทุกคดน,นะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูงนดู้นดอด้วยจะเป็นยงไงมาแดงฝากอะไรนขอพ่ดน้งไยแล้วก็กินแล้วนาองดงเนาะักะเาักะาบ่าสุกคนหายใร่นอเอ้ยนองดูบ่ แม่นบ่นี่น้องร่างถ้วยบอกแม่พนับสิไปวันเกิดบ่ามันนี่ฮะโอ้น่เฮ็ดเี้ยเองโอ้่เฮ็ดเบเองมันหอยอัปีอีหักงอกโอ้อาปีหักเอกน่อเฮ็ดเบียดเก๊งนี่ขนาดก็ปักอัปปีหักบอดเนาะ ไปเตนนียงหนอโอ้ยแต่ยาดปุ้งเตียงหัวเฮือนตีใหม่ออานาะน้องเฮ็ดเบียดเป็นเฮ็ดเบียดเป็นพอไปใส่พอกนพอนนพอินกินเบียร์ฮะพอกินเบียร์เพิ่นเนี้พอเพิ่นกินเบียร์นะฮะ เล็กหน่อยผู้ชายสีเบาสันบวลดน่อยมียงนี้อีส่ไม่เห็นสช่อ้ม่เหเล็กหน่อยมีย่งตาเป็นไรก็เล็กหน่อยผู้ชายคอยคอยอะไรในเดือพี่นองเอ้ะเพรว่าสิเพราะว่าซื้อลุกซ้าซื้อเบสเนาะส่นอะกระมวลอยู่บ่ซื้อผ้าดำบ่มอผีเลยซื้อเบสทันเนเพราะบีสืตังซื้อเบสเด้ี่นอะ แม่ก็ซื้อบอตุบอดุซื้อตุบอแต่อนาคตมีดุอีกก็ซื้อซื้อใชซื้อบูตเป็ดกันจริงบอเดอ่ะเดี๋ยวแต่ว่าเคยเคยมากเลยพี่น้องซื้อเป็ดใส่คคบเลยเนาะใส่คคบเลยเ เห้ดวเฮ็ดนไรก่อเฮ็ดไรออเบบ่น้องไปบ้านเกิดไปคือกันนะครับไดขั้นยาคือจะได้หรอคือไดมึงแม่เฮ็ดใส่กองเฮ็ดใหปลาลูกมังเฮ็ดจะได้เออเไก่ปลาลูกเตีเฮ็รจะได้โออเฮ่อมายคนได ไาได้ตกินเลยนมเป็นตะกินินะวีนม่เนี่นาาก็เป็นตะกินแต่วออออา่าคอยขึ้นบัวคอยหมักครับเปิดไฟวะาป้าอ่นิเดะเปิดไฟไปน้องพาเด็กๆไปวันเกิดเดื<ะ>เดมื่อวานจ้า อรดไฟเคื่อนเหนือบอสขี้ขานยางเด้บ่ได้เกลือหันสำมั่งแรกนี่ก็ยากแหละยืนจังเกอ ใจอะไรเป้าเค้กแหรอวันดี้เอางานบังเกิดเ็กหน่อยดีใจเพื่อนนั่งนี่บันด้วยเพื่อนนั่งั่นดินั่งนี่ได้ลังได้ปุ้ ngang đi luôn. Này, mày của không à? Tiếc. Hả? Tiết nữa. Nó nó. Ừ. Nó á, phát ใส่ก็ได้ใส่เดคนแบปไลตอนมันลายตัเป็นถวเนี้ยนู่้มากลยีน้มาบอเทสอันนี้เสุกี้ก็ขอบคุณ๋อคือตอนลายแท้ตัอนอมพีนะตอนรุนตัเนี่ยนมอยากทายตันเกมเปลก็รูอยู่เงจะมาในดอก็่รูไอนได้แลนะนี่คืตง้นได บุญเสียนบุญเสียนีกสิได้ปะอบุญเสียนมาทักสิอะนมาทางเงินใช่เสีลงงกับเดอเออเสีเนงกเดงแต่ว่มัเหนื่อยลยแล้วเหนื่อยม่นตอน้เนาะตนวนะเี่มเอาขามา่ดเ่วดาถนะ

งานผูกแคทหน่อยงานหนึ่งโอ้งานร่วมตัวเท็กหน่อยบานตั้งหลากมาไทยหนักอินนี่อินนี่พี่ลูกมานั่งมา Sẽ là thiệt Ô, ừ. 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 thiệt ừ. xong con Ồ, mốt Rồi đi vào luôn mới Anh nhường thôi đây là Xíu hà Anh nhường xíu hà Thì nó chăn ngăn bên kia nó mua bàn ยู่นก็ได้ยื้นั่งเขาเจนั่งอเพราะมันยืนอยู่กับป่าน้ขาเป็นนั่งทางในัจะผิดกี่ดังน้าพี่น้าปานปางมานั่งดีๆป้าที่อ่อนนั่งดีๆแล้วเถอะ เขาไปนั่งดิดอโม่เขาพูดผิดหน่อยห้องเอาก็ได้ดิหรอห้องเอ้าห้องเอาเออเออเดี๋ยวข่อยพาเข้าห้องก็ได้เล็กน้อยแถวบ้านเข้าห้องเป็นไว้จะแบบเออประเทศก็ได้คือกันขนาด กงานรวรรวมตัวเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเอนหน่องมูบานเด้อพี่น้องพอแม่เห็นงานอยู่ไทยเป็นเกือบเศร้าปีเนาะหาเงินเหตุเถื่อนพอแม่แบบว่าสองสามปีมาบานเถื่อนหนึ่งเนาะก็ได้ บ่คอยได้มาบาัดก็ได้จัดวันเกิดให้ลูกเนาะพี่น้องจัดหลวงหนาหลาเมือเตอพี่น้องโลมันดิโลมาผ่าเล็กหน่อยห้องเพลงมานตีเอเอะเนะวงคือเะรอสาวโลพี่น้องนั่งยีนอคุณเล็กหน่อยห้องเป็นอยู่แต่ว้านอนอภายในห้องเพลงแฮปี้เบิร์เป็นไ้ล่ะเออ หฮงกว่าผู้ใหญ่บุ้ยขอไปนั่งนะยู้อหน่อยพิธดละขัไปนั่งอยู่ข้างเชคคุนตีนี่ดีเกลือนได้นั่ง <c oughs> เออ <c oughs> ไปจะไปทานี้ค้องวันเกิดอ <c oughs> <c oughs> <c oughs>

มงานวันเกะแก้ว <c oughs> ันฮากามาพี่น้องและค้าใส่กอก่อกูอ่ออเะต้อมือ่อต้อมเมือ่อแฮปปี้เบิร์ดิสไนเด้อ ออ้ยพี่นจูท้ทมอปเป่าแนบวงค่ะ าพี่น้องสุกีน้องเต็มหมอซัมสุกีนพี่น้องบ้าของใครดีถวยนี่คือตอนไลน์แต่คอๆหน่อยวันนี้ป้าขยจอกใ่พี่น้องเถระกล้ากินนี่ว่าถวยละแสนกล้ากินหมอบ้าทถอถวยละแสนกินนะอยากจี้ โอ้คอยชกดี่อยได้ตอนไร่อยไม่หมอกับตอนไรเดี๋ยวพี่น้องแต่ว่าเขาอตอนเอ้อังไไหนขึ้นลายเจะได้ที่ว่าแล้วมา่เปานพอลมูกาวที่ีวาเบเบียร์หรือหลานไป งานมันเกิดนี่เป็นงานสี่เล็กหน่อยดีใจแห,ห่งๆ <c oughs> จีนอจองเล็กน่อยเริ่มท่านสมัยเนาะเริ่มพัฒนาเขาเจ้าเริ่มมีวันเกิดเริ่มตื่นเต้นกับวันกิคุณใหญ่แบบเท่ากันตื่นเต้นยู่พี่นอองแต่กับบทตอเล็กหน่อยเออ ขอบุนก hey no. sí no. no. ับม no. ีดแล้วเนาะเดีมวจ้รีเอยจานะะมาจ้าวาหนึ่้อล่ะมาจ้าวมาสุกี้บ่มีน้ำจิ้มเนาะ พเขาเหตุนะนกินญุ่นขอนวเป็นกระแสนิสุกิตอนเน้นๆน่ะ้าจะสอนพี่น้องตอนไดตอนเได้วทวันสุกี้กับขาพุดเนาะพี่น้องเพราะว่าของกินมีหลายได้วันตัวนีนก็ไเ้ขอบี้งเี้เอาเี่ะตะ

Thông chứ sư Phải nhắn em luôn Sao thôi gì này chính là bỏ thôi gì đây.

แซ่ได้าคลีาเลยปะดีแบบวะถูกใจเลยนะโอ้ยคจีกกำลังน่าใจฟูกล้วะฮะฟูกแล้วะแซ่วเรียบร้อยเดี๋แยวเลใน้น้องสาวว่ามีซุปแช้นในร้านอะไร จัหานสิคุณพี่กินไปอะจักหน่อยล่ะให้ผู้ใหญ่เพิ่นอันนี้ก่อนไห้กินนี่หรออยากกินขอบคุณจะได้กินนะว่าเลักเหตกินแล้วเอาไปผูกให้เอื้อมู้บ้านเด้ออ๋อจะเป็นคนผูกให้เอื้อยเดี๋ยวเดี๋ยวสีนี้เห็ดแบบเอื้อยนี่เนขาย

Nadrug cái nó bay của bay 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 bay

ซีพีว oh, ่าซีพีว่าโอ้ยนั่งก็ดูนั่งก็ดู